สิบหก มีนาคมที่ผ่านมาสามารถสร้างค่าคอมได้อยู่ที่ หมื่นสี่ร้อย บาทต่อวันทำยังไงโดยใช้ เอ ไอ ไปรับชมกันครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ คิว Q Money Mentor กันอีกเช่นเคยนะ หลังจากที่ผมไม่ได้อัดคลิป YouTube เนี่ยนานมากๆแล้วก็คิดถึงเพื่อนๆ พี่ๆ ชาว YouTube ทุกคนนะครับ สวัสดีปีใหม่เพราะวันนี้วันที่อัดคลิปเนี่ยวันที่ สอง มกราคมเท่านั้นเองก็ขอให้พี่ๆ ทุกคนนะครับที่ได้ดูคลิปนี้ หรือพี่ๆ ทุกคนที่ติดตามคิวเนี่ยร่ำรวยร่ำรวยแล้วก็สุขภาพแข็งแรงกันนะครับผมถ้าเสียง <coughs> อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ เพราะไม่สบายนิดนึงนะครับหวัดลงคอ แต่วันนี้ครับ เอาเนื้อหาดีๆนะครับในเทรนด์ปี สองพันยี่สิบห้า นั่นก็คือเทรนด์ของ เอ ไอ เนี่ยเอามาช่วยในการทำงานใครที่ทำนายหน้า TikTok อยู่บ้างยกมือขึ้น คอมเมนต์กันดีกว่านะครับผม แล้วเจอปัญหาคิดไม่ออกทำคลิปไม่ได้ ไม่รู้จะไปต่อยังไงช่องไม่รู้จะเดินยังไงทำไปทุกหนทางแล้ว เรียนมาหลายโค้ชหลายครูเรียนมาหลายวิธีลองทำหลายวิธีแล้ว ยอดยังไม่ปัง ยังไม่เคยถึงหมื่นถึงแสนคิวเชื่อว่าวิธีนี้ที่คิวจะแจกนะครับมันจะพาพี่ๆไปคว้ายอดที่พี่ๆต้องการได้อย่างแน่นอนครับ แต่ก่อนที่จะฟังก็อย่าลืมไปติดตามแฟนเพจนะครับ Q Money Mentor แล้วก็ TikTok Q Money Mentor ครับ ไปรับชมกันครับ วันนี้เนี่ยเราจะใช้ เอ ไอ ที่ชื่อว่า ChatGPT เอ ไอ คืออะไร เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังสำหรับคนที่ยังเพิ่งเข้าวงการครับ เอ ไอ ก็คือเหมือนตัวช่วยของเรา ใครที่เคยดูหนังเรื่อง Iron Man ไหม เขาจะมีจาวิสก็คือแค่โทนี่สตาร์กเนี่ยเขาพูดว่าอะไรจาวิสเขาก็หาข้อมูลมาให้แบบเยอะมากละเอียดมาก แล้วก็ช่วยการทำงานของโทนี่สตาร์กเนี่ยได้แบบ เจ็ดสิบ-แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ปัจจุบันนี้เราก็เหมือนมีจาวิสอยู่ข้างกายครับ แต่เรียกว่า ChatGPT เราอยากให้เขาหาอะไรแต่งกงแต่งกลร้องเพลง สร้างการ์ตูนเนี่ยเขาทำได้ทุกอย่างอย่างที่เราต้องการเลยนั่นเอง เราแค่บอกเขาไปนั่นเองครับ แต่ถ้าเกิดหาแฟนก็คงช่วยไม่ได้นะครับ ไม่ต้องไปหาเองเนาะ ซึ่ง ChatGPT เนี่ยมีข้อมูลเกี่ยวกับเนื้อหาหรือวิดีโอเยอะมากๆนะครับทำให้เก่งทางด้านการเขียนโค้ด การวิเคราะห์ การออกแบบสคริปต์ในการถ่ายคลิปวิดีโอและในคลิปนี้ครับ ผมจะให้ตัวของ เอ ไอ เนี่ยสคริปต์ให้เราเลยว่าเราอยากขายสินค้าตัวเนี้ยเราต้องถ่ายยังไง พูดถึงอะไรบ้าง และผมจะพาไปดูผลลัพธ์ในท้ายคลิปครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าตาของ ChatGPT แล้วเนาะ ใครที่เคยใช้ก็สามารถใช้ตัวของตัวเดิมได้เลยนะครับผม แต่ของผมใช้เป็นตัวของ ChatGPT โฟร์ โอ นะครับ อ่ะ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะใช้พร้อมนี้เลย สามารถใช้ตามได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะพิมพ์คำนี้เข้าไปครับ ช่วยคิดคำค้นหาเกี่ยวกับรีวิวสินค้าชาวต่างชาติ ยู เอส เอ โอเคครับ ChatGPT ก็จะตอบคำค้นหาออกมานะครับ ทั้งหมด โอ้โห สิบห้า คำตอบเลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยทำไมเราถึงใช้ช่วยคิดคำค้นหาเกี่ยวกับรีวิวสินค้าชาวต่างชาติรู้ไหมครับ เพราะว่าชาวต่างชาติเนี่ย โอ้โห ก็มีหลากหลายชาติเนาะ และอยู่ใน TikTok เนี่ยเราก็มีคลิปให้เราดูเป็นต้นแบบได้เยอะ แล้วก็ทำให้ เอ ไอ เนี่ยวิเคราะห์คลิปได้เยอะ ยกอย่างเช่นตัวของคิวเองเนี่ยคิวก็ได้ไปท่อง คลิปต่างชาติมาเยอะนะครับ คลิปขายของเขาเนี่ยเจ็ดสิบ ล้าน แปดสิบ ล้าน ร้อย ล้านวิวเนี่ยเยอะมากๆเลย ถ้าเราเอาเขามาเป็นต้นแบบเนี่ย มันจะทำให้ตัวของ เอ ไอ เนี่ยวิเคราะห์คลิปแล้วก็ออกแบบคลิปของเราเนี่ยได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับอ่ะผมจะเลือกเป็นอันที่ เจ็ด เนาะ เราได้อันไหนนะครับ เราก็คัดลอกไปเลยนะครับ แล้วก็ไปวางใน TikTok ซึ่งอันเนี้ยใช้ TikTok ของประเทศไทยได้ตามปกติเลยนะครับผม วางไปได้เลย โอเคครับ มันก็จะปนคนไทยบ้างนะครับ ที่รีวิวเกี่ยวกับของ ยู เอส เอ บ้างนะครับผม เราก็ลอง search search ไปนะครับ อ่า ผมไปเจอตัวนี้ นี่ อันนี้จะเป็นเหมือน ผมเคยเห็นมันเป็นเหมือนที่จดโน้ตนะ ที่รวมกันกับตัวของ ChatGPT เราสามารถกดเพื่อบันทึกโน้ตได้เลยนะครับ รวมไปถึงเนี่ย ตัวของเขาเนี่ยสามารถที่จะเห็นไหมกรองมาเป็นคำพูดให้เราได้เลย แล้วก็สรุปเนื้อหาได้เลยนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าในไทยมีแล้วหรือยัง แต่เป็นสินค้าที่น่าสนใจมากๆ หลังจากที่เราเจอคลิปแบบนี้แล้วใช่ไหมครับ แล้วเราแบบเฮ้ยอยากถ่ายคลิปแบบนี้บ้างอะเราจะต้องถ่ายแบบไหน ซึ่งแต่ก่อนนะครับ ถ้าเป็นคิวเนี่ยคิวก็ต้องมาหยุดนะครับ แล้วก็ดูว่าทีละฉากเนี่ยเขาถ่ายฉากอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จดว่าแต่ละคำเนี่ยเขาพูดอะไรบ้าง ซึ่งซึ่งมันจะนานมากๆ แล้วคลิปของผมกับคลิปของเขาเนี่ยก็จะเหมือนกันเปี๊ยบเลยนั่นเองนะครับผม แต่วิธีการตอนนี้ครับเรามี เอ ไอ เข้ามาช่วยครับ เรากดคัดลอกลิงก์ไปได้เลยนะครับ แล้วก็วางให้ ChatGPT วิเคราะห์ไปได้เลยครับ นี่อ่ะวางครับ ช่วยคิดสคริปต์ขายสินค้า แบบคลิปนี้หน่อย สินค้า เป็น iPhone สิบหก อ่า อย่างเงี้ยนะครับผม เราก็ใส่เข้าไปปุ๊บ มาสคริปต์ขาย iPhone สิบหก เห็นไหม เปิดโดยการโฟกัสไปบน iPhone สิบหก ที่ตั้งอยู่บนแท่นหมุนๆ พร้อมแสงไฟเน้นดีไซน์ เออ เสียงบรรยาย นี่คือ iPhone สิบหก สมาร์ทโฟนที่ทุกคนพูดถึง อ่า เห็นไหมครับ มันก็จะมีเนี่ย ใส่เข้าไปนะครับ อันที่ สอง เขาบอกซูมเข้าไปที่หน้าจอ Dynamic Display สองจุดศูนย์ อ่า เนี่ยครับ เราก็สามารถถ่ายตามได้เลยนะ แล้วก็จบท้ายด้วย call to action นะครับ หรือว่าคนส่วนใหญ่ก็จะพูดว่าจิ้มที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์นั่นแหละนะครับผม call to action นะ จริง ๆ แล้วเนี่ยมีการวัดสถิตินะครับทุกคนว่าถ้าเกิดเราพูด call to action กับไม่พูด call to action มันมีผลมาก ๆ นะสำหรับใครที่อยากขายของ แล้วลืมพูด call to action อยู่ตลอดเนี่ยคุณอาจจะขายของไม่ได้ก็ได้นะครับผมเพราะลูกค้าเนี่ยไม่รู้ว่าต้องไปซื้อของที่ไหนต่อนั่นเองนะอ่ะนะครับก็เป็นคลิปออกมาเนี่ยเป็น หนึ่ง คลิปเลยอ่ะสมมติผมบอกว่าเฮ้ยอยากได้แต่แบบขอแบบดีกว่านี้นิดนึง เอาแบบว่าเราทำช่องเกี่ยวกับขาย iPhone แต่เราอยากให้ของขวัญวันปีใหม่เป็นสคริปต์ขายของ เน้นให้ แฟนช่วง ปีใหม่ ปุ๊บนี่เลยนะครับผมเห็นไหมเขาก็เปลี่ยนปีใหม่นี้คุณกำลังมองหาของขวัญสุดพิเศษให้กับคนพิเศษอยู่หรือเปล่าอ่าเห็นไหมเราก็มีสคริปต์ได้สองสคริปต์และและคิวจะบอกตรงนะครับว่าหนึ่งสินค้าหลายๆคนที่ทำนายหน้ามาถึงปี สองพันยี่สิบห้า แล้วคิวอยากจะบอกนิดนึงว่าหนึ่งสินค้าของเราเนี่ยเราสามารถถ่ายได้แบบเป็นร้อยเป็นพันคลิปเลยนะครับผมไม่จำเป็นว่าจะต้องขายแค่ สี่ห้า คลิปแล้ว ถ้าเรามีเครื่องมือ เอ ไอ เข้ามาช่วย บวกกับคลิปต่างชาติที่คิวได้แจกไปเนี่ยผมพูดตรงว่าคุณเอาไปรวมกันเนี่ยคุณสามารถทำสินค้าตัวเดียวเนี่ยเป็นหลักร้อยหลักพันคลิปก็เป็นไปได้นะครับผมอ่ะต่อมาครับอ่ะเราได้ทั้งหมดสองสคริปต์แล้วเนาะอ่ะแล้วถ้าเราอยากเปลี่ยนสินค้าล่ะก็ไม่ยากครับผมก็เขียนไปเลยครับสคริปต์การขาย power bank นี่นะครับสคริปต์ power bank เคยไหมแบตจะหมดในจังหวะที่สำคัญที่สุดเออนะครับเปิดเปิดหัวเขาเปิดได้ดีมากเลยครับแสดงถึง power bank อ่าเนี่ยเห็นไหมเข้าตัวสินค้าเลย นะครับซูมเข้าที่พอร์ตชาร์จหลายช่องอ่าอันนี้ก็คือโชว์จุดเด่นครับโชว์การใช้จริงและกำลังชาร์จระหว่างเดินทางหรือในที่ทำงานอ่าอันนี้คือแสดงให้ดูนะครับว่าเฮ้ย power bank ตัวเนี้ยมันเหมาะกับการเดินทางแล้วก็เหมาะในการใช้ที่ทำงาน เปลี่ยนไปที่เน้นความปลอดภัยอ่าอย่างเช่นนะครับอันนี้เขาบอกว่าพร้อมระบบป้องกันไฟเกินความร้อน รับรองความปลอดภัยใช้ได้มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เราพูดถึงมอกก็ได้นะครับผมอ่าคือมอกเนี่ยเป็นมาตรฐานการรับรองเกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้านั่นเองนะครับผมแรงยิ้มแย้มพร้อมแบตเตอรี่เต็มขณะที่ชาร์จ power bank เอออันนี้ก็จบด้วยความบรรยายหน้าจอนี่เห็นไหมครับชาร์จง่ายใช้สะดวก power bank ชื่อรุ่น ตัวช่วยที่คุณต้องมีอะไรแบบนี้ครับ call to action กดสั่งซื้อสินค้าที่ตะกร้าสีเหลืองด้านซ้ายมือได้เลยอ่าแบบนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นสคริปต์ที่เราได้จาก เอ ไอ นะ ผมพูดตรงๆว่ามันก็สามารถใช้ได้แล้ว ถ้าเกิดใครแบบ เป็นผู้หญิงนะครับ อยากได้จริตแบบกระเทยนิดนึงอ่าผมชอบมากนะ ผมชอบมาก เดี๋ยวผมทำให้ดูสคริปต์ขายแนว กระเทย อ่าระหว่างตัวของ ChatGPT ทำงานนะครับ เราลองมาดูเนี่ยกรี๊ดพี่สาวครับแบตหมดตอนตอบแชทกับผู้เรื่องใหญ่หรือเปล่า ใครจะทนได้นี่ เห็นไหมคำพูดมันจะดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นครับ ถ้าเกิดเราใส่ prompt ตัวนี้เข้าไป แล้วลองเอาไปปรับใช้กับช่องเราดูว่าช่องของเราเนี่ยอยากจะขายสินค้าแบบแนวไหนให้ผู้หญิงผู้ชาย หรือว่าให้ผู้หญิงเอาไปให้ผู้ชาย หรือว่าในคลิปคลิปนั้นครับเราจะสื่อในการให้อะไรกับคนที่ต้องการรับหรือเปล่านั่นเองนะครับผมอ่ะและนี่นะครับก็คือผลลัพธ์ที่ผมใช้ เอ ไอ นะครับในการ gen เพื่อขายเคสตัวนี้นะเป็นเคสดีไซน์ใหม่คล้ายๆกับน้องลิซ่าแบบนี้เลยนะครับผม ซึ่งเราได้ยอดวิวมามากกว่า หมื่นหกพันแปดร้อย วิวนะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องคิดคอนเทนต์เอง รวมไปถึงว่าคลิปนี้นะครับสามารถสร้างยอดขายได้แล้ว และนอกจากคลิปนี้ครับยังมีคลิปอื่นๆที่ผมโยนไปให้ เอ ไอ ช่วยวิเคราะห์ว่าถ้าเกิดผมอยากจะทำคลิปแนวนี้เนี่ยผมควรเปิดยังไงให้ไม่ซ้ำนั่นเองนะครับผม และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่สามารถสร้างยอดวิวได้มากกว่า ห้าจุดหก ล้านวิว และได้ยอดคนกดใจมากกว่า หนึ่งแส หกหมื่นสามพันสองร้อย ครั้ง และนี่คือยอดขายนะครับในเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับผมยอดขายอยู่ที่ แปดแสน บาท ค่าคอมอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน บาทนั่นเองครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการใช้ AI เพื่อมาทำนายหน้าในปี สองพันยี่สิบห้า หลายๆคนก็มองว่ามันง่ายใช่ไหมครับ แต่หลายๆคนก็ยังใช้มันไม่เป็นแล้วก็ถ่ายคลิปของมันไม่เป็นครับ ผมเชื่อว่าเครื่องมือต่างๆ เหล่านี้เนี่ยเพื่อนๆพี่ๆเคยได้ยินเคยได้ใช้ แล้วก็เคยลองใช้และก็เคยเลิกใช้กันไปแล้ว แต่วันนี้ครับถ้าเกิดคุณใช้ให้เป็นครับวันนี้คุณไม่จำเป็นต้องคิดคอนเทนต์เองครับผมสำหรับใครนะครับที่สนใจการสร้างรายได้แบบนายหน้าแบบนี้ ผ่านตัว AI ที่ช่วยเราแบบนี้ครับตอนนี้คือเปิดคอร์สตัวล่าสุดครับที่ชื่อว่าคอร์สนายหน้า AI นั่นเองนะครับผมตัวนี้ครับจะสอนทุกขั้นตอนครับเกี่ยวกันกับตั้งแต่เริ่มต้นในการทำนายหน้า TikTok เลยครับผมสมัครสมาชิกต่างๆนานาเปิดตะกร้าแนบสินค้านะครับหาสินค้าขายดี รวมไปถึงเรื่องล่าสุดครับการใช้ AI ช่วยมาคิดสคริปต์แบบนี้ ให้คลิปของเราเนี่ยน่าสนใจมากยิ่งขึ้น และยังมีหลาย ๆ เรื่องเกี่ยวกับ AI ที่สอนในคอร์สนี้ครับสำหรับใครที่สนใจคอร์สนี้ครับสามารถพิมพ์สนใจไว้ที่ตรงคอมเมนต์แล้วทักไปที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนะครับจะมีลิงก์ ไลน์ แอดอยู่ ทักไปแล้วพิมพ์โค้ดคำว่า ที ที ศูนย์ หนึ่ง เพื่อรับรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยครับ และพิเศษนะครับสำหรับชาว YouTube ในปี สองพันยี่สิบห้า คิวมีของขวัญพิเศษให้ครับ ปกติคอร์ส AI นายหน้าอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ เฉพาะคลิปนี้นะครับผม คุณแคปหน้านี้ไปได้เลยครับ เหลือแค่เพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เท่านั้นเอง จำกัดอยู่ที่ ยี่สิบ สิทธิ์เท่านั้น ใครช้าอดคิวขออภัยด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ